สวัสดีครับ ชื่อพี่ปั๊บนะครับ ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งนะครับ หรือว่าคณะจิตวิทยาภาคอินเตอร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อยากจะมาพูดถึง journey แล้วก็ประสบการณ์ในการช่วงสอบสัมภาษณ์นะครับ สวัสดีครับ ชื่อพี่ปั๊บนะครับ จบจากโรงเรียนเซนต์คาเบรียล ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งนะครับ หรือว่าคณะจิตวิทยาภาคอินเตอร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็วันนี้หลักๆเนี่ยอยากจะมาพูดถึง journey แล้วก็ประสบการณ์ในการช่วงสอบสัมภาษณ์นะครับ จะมีตัวช่วยอะไรบ้างที่สามารถทำให้เรา encourage ตัวเองที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นในการสอบสัมภาษณ์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โอเค แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเรียน JIPP ใช่ไหม ก็หลักๆแล้วอ่ะคือช่วงประมาณม.4 เนี่ย พี่อ่ะมีการย้ายห้องเรียนใช่ไหมก็ต้องมีอยู่กับเพื่อนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน รวมถึงว่าช่วงนั้นเรียนพิเศษเยอะ ก็เลยได้ไปเจอเพื่อนต่างโรงเรียนด้วย แล้วก็มีเพื่อนที่ย้ายไปช่วงม.3 ก็ได้รู้จักกับเพื่อนของเพื่อน ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอ้พวกแบบ communication skill ต่างๆอ่ะ พวกการที่เราได้รู้จักคนอื่น การที่เราได้แบบเข้าใจคนอื่นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ จากนั้นแหละเราก็เริ่มแบบศึกษา เริ่มแบบอยากมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับพวกแนวจิตวิทยา ก็เลยมาเข้าค่ายพวกแบบของเป็นแคมป์เวิร์กช็อปอะไรพวกเนี้ย ก็ได้ไปเข้าหลายคณะเลยนะ มีของISE ของ BBA แล้วก็ได้ไปฟังคณบดีพูดของ BAScii ด้วย แล้วก็มีของ EBA เอาจริงมีหลายคณะมากรวมถึง JIPP ด้วย แต่รู้สึกว่า JIPP อ่ะมันตอบโจทย์เรามากสุด มันคลิกกับสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เราจะเลือกเรียน JIPP หลังจากที่เราเลือกเรียนแบบเลือกว่าตัดสินใจว่าจะเรียน JIPP ใช่ไหมแล้วก็ไปดูพวกข้อมูลต่างๆว่าเออ JIPP มัน require อะไรบ้าง ก็อย่างตัวมันก็ require ตัว SAT ใช่ไหมแล้วก็ IELTS แล้วก็มีแค่สัมภาษณ์ โอเค แล้วทำไมพี่ถึงมาเลือกเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนแล้วมาเจอพี่ๆเขาได้ยังไง ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนแรกอ่ะพี่อ่ะได้ลง mock test ไว้กับสถาบันหนึ่งไว้ แล้วทีเนี้ยก่อนที่เราจะ mock test อ่ะก็ได้มีการเตรียมตัวนิดหน่อยไป ก็แบบได้ถามรุ่นพี่บ้างว่าเออแนวทางการสอบสัมภาษณ์ของ JIPP เป็นประมาณไหน เราจะได้เตรียมตัวถูกในวันที่เขา mock ให้เรา แล้วก็ได้ไปทำแบบ research ใน Google ว่าแบบเออ JIPP เขามีสัมภาษณ์ประมาณไหนดูใน YouTube บ้างอะไรเงี้ย ก็พอมีไอเดียในหัวบ้าง แต่ก็ไม่ได้แบบรู้ขนาดนั้นว่า เออตอบยังไงให้มันถูกใจกรรมการมากที่สุด เราควรแบบพูดประมาณไหนให้แบบดูแบบมีความ interest ในตัวเรามากอะไรพูดประมาณไหนเขาถึงเขาจะเลือกเราใช่ไหมเออ ก็ยังไม่มีไอเดียขนาดนั้น พอไปถึงวันที่ mock test อะหลังจากสัมภาษณ์เสร็จอะเออคณะอาจารย์เขาก็บอกว่าถ้า you พูดประมาณนี้นะ มีสิทธิ์ที่ you จะไม่ติดนะ เออเราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ นี่เราก็เตรียมตัวดีแล้วนะทำไมเขาถึงพูดประมาณนี้ เราก็รู้สึกแบบเสีย self ไปนึงอะแบบแอบนอยอะแล้วก็แบบกลับมาพอกลับมาบ้านใช่ไหมเราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าเราต้องแก้ไขนะไม่งั้นอาจจะไม่ติดจริงก็ได้ เราก็เลยพยายามแบบหาทาง figure out ว่าเออทำไงดี ก็เลยไปปรึกษาคุณพ่อว่าแบบงั้นลองไปหาตัวช่วยไหมพ่อก็เลยบอกโอเคได้เดี๋ยวช่วยหาที่เรียนให้ ก็เลยได้มาเจอกับพี่สร้อยพี่สอนนั่นแหละ โอเคต่อไปพี่ก็อยากจะพูดถึงบรรยากาศในการเรียนกับพี่สร้อยพี่สอนนะว่าความรู้สึกตอนแรกก่อนที่เราจะเรียนกับพี่สร้อยกับความรู้สึกหลังจากเราเรียนกับพี่เขาไปแล้วอะมันต่างกันไหมเอาจริงๆเลยนะตอนแรกอะเราอะก็เกรงแหละเพราะว่าเราไม่รู้จักพี่ทั้งสองคนไงแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้เจอตัวจริงและเรียนผ่านซูมก็เลยไม่ได้เจอแบบ physically ก็แบบมีความกังวลนิดหน่อยว่าเออพี่เขาจะแบบฟังเราหรือเปล่าพี่เขาแบบจะเห็นด้วยกับไอเดียของเราหรือเปล่าที่เราเตรียมตัวไว้ตอนแรกแล้วก็พี่เขาจะเป็นคนที่แบบ friendly ไหมเราก็เกรงใจว่าแบบเออถ้าเป็นติวเตอร์บางทีอาจจะไม่ friendly ก็ได้แต่พอได้มาเข้ามาในซูมวินาทีแรกอะนะคือรับรู้ถึงความแบบ friendly รับรู้ถึงความแบบเอาใจใส่รับรู้ถึงความแบบอยากจะช่วยเหลือเราตลอดเวลาคือเราก็ไม่ได้มีการ ice breaking อะไรกันเลยนะก่อนตอนเรียนอะไรเงี้ยก็มีมันประมาณว่าแบบบรรยากาศพาไปให้เราแบบคุยแล้วคลิกกันอะไรเงี้ยเออตอนที่พี่เขาแบบสอนพี่เขาก็แบบมีเทคนิคให้หลายอย่างมากอย่างพี่เขามีแบบประสบการณ์ในการสอนนักเรียนหลายๆแบบไงก็จะรู้แนวทางถึงการสอบสัมภาษณ์อย่างแน่ชัดอย่างของ JIPP เนี่ยพี่เขาก็บอกว่า JIPP อะเขาเน้นความเป็นตัวเองใช่ไหมพี่เขาพยายามถามเราว่าหลังจากเราบอกพี่เขาเนี่ยพี่เขาจะช่วยเก็บแก้พวกคำอะไรต่างๆพวกนี้ให้มันแบบดูแบบมีความน่าสนใจมากขึ้นมี interest มากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเออเราก็รู้สึกว่าเออการที่พี่เขาช่วยเราขนาดเนี้ยมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะพวก hobby ต่างๆอะไรเงี้ยเออพี่เขาบอกเออพูดไปเลยเรื่องเงี้ยอาจารย์เขาอาจจะชอบก็ได้นะซึ่งพอพูดในสิ่งที่เราชอบจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าเรามีความตื่นเต้นแล้วก็มีความอยากที่จะพูดมากขึ้นซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากที่พี่สอนแล้วพี่สร้อยให้ไว้สำหรับผมนะ ก็ต้องบอกกันเลยนะครับว่าการ mock เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากในการเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับถ้าเราไม่ได้มีการ mock เนี่ยเราก็จะไม่รู้แบบ range เวลาที่เราพูดการที่เราเตรียมตัวทุกอย่างเนี่ยมันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เราจะพูดตอนสอบสัมภาษณ์จริงๆหรือเปล่าของตัวผมเนี่ยก็ได้มีการ mock สัมภาษณ์กับพี่สร้อยพี่สอนตอนที่หลังจากที่พี่เขาสอนแบบทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างให้เราแล้วอ่ะแล้วเขาก็จะให้เวลาเราในการเตรียมตัวให้เวลาเราแบบอยู่กับตัวเองฝึกพูดกับตัวเองนู่นนั่นเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการ mock test นะแล้วเขาก็ส่งลิงก์ซูมมาให้วันนั้นช่วงประมาณเย็นๆคือมันเป็นการ mock เหมือนจริงมากเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ถามเลยว่าพร้อมหรือยังเขาก็แบบส่งลิงก์มาแล้วก็ให้เราเข้าไปตามเวลาที่พี่เขาบอกใช่ไหมก็เตรียมตัวมาก็โอเคพอ mock กับพี่เขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ บางทีการที่เราเตรียมตัวมามันก็อาจจะไม่ได้ perfect เมื่อพอเรามา mock แล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าแบบจุดไหนที่เราควรพูดเพิ่มหรือจุดไหนที่เราควรแบบพูดให้มันมากกว่านี้หรือเราควรพูดให้มันช้ากว่านี้ให้มันฟังให้มันชัดขึ้นให้แบบการคณะกรรมการเวลาเขาฟังเราพูดอ่ะเขาจะได้เคลียร์ว่าจุดนี้ point นี้อยู่ต้องการจะเน้นอะไรประมาณเนี้ยตอนที่ผมพูดอะผมก็พูดไปแบบเป็นแบบ background แล้วก็มี passion ว่าทำไมชอบใช่ไหม ทำไมชอบ JIPP ทำไมถึงเลือก JIPP อะไรประมาณเนี้ยมีหลายอย่างที่ได้พูดไปแล้วก็ รู้สึกว่าการ mock ได้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือมันเป็น point ที่ทำให้เราอ่ะมีความมั่นใจมากขึ้นมี confidence แล้วก็จริงแล้วก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเราได้มีการเตรียมตัวแบบจริงๆมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะวันที่เราสัมภาษณ์จริงอ่ะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับ พูดถึงวันสัมภาษณ์จริงนะ วันนั้นน่ะคือถ้าให้ rate ความตื่นเต้นใช่ไหมเต็ม10ให้100เลย <laughs> ล้อเล่นนะ คือก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ได้พกแบบประมาณว่าพกความมั่นใจมาในระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมก็ได้มีการเตรียมตัวทั้งในเรื่องinformation ต่างๆ ที่จะสัมภาษณ์แล้วก็ได้มีการ mock test ไปแล้วด้วยทำให้ความตื่นเต้นอ่ะมันน้อยลง แต่ว่าจำได้ว่าวันนั้นน่ะเราได้สัมภาษณ์รอบบ่ายใช่ไหมพอดีว่าเราก็แบบได้ไปถามเพื่อนก่อนว่าคำถามมันประมาณไหน ซึ่งมันก็ตรงกับปีก่อนๆที่เราได้ไปถามมามันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นแล้วทีเนี้ยใกล้ถึงการสัมภาษณ์รอบสัมภาษณ์ของเราแล้วใช่ไหมก็แบบตื่นเต้นมากขึ้นแหละ แต่แบบก็ยังโอเคอยู่ คือเราจำได้ว่าพี่สร้อยพี่สอนนะเขาบอกว่าเนี่ยมีอะไรใส่ไปให้หมดเลยวันนี้วันสัมภาษณ์วันจริงๆ และที่เราฝึกฝนมาทุกอย่างก็เอาให้เต็มที่ เพราะว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้แล้วไง เราก็พอสัมภาษณ์ใช่ไหมเราก็เข้าในห้องสัมภาษณ์เป็นซูมก็เริ่มเลย introduce yourself แล้วก็พูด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 ไป แต่ว่าตอนสัมภาษณ์จริงๆเรารู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะ คือพูดทุกอย่างเลยแบบ introduce yourself เข้า JIPP why JIPP แล้วก็แบบพวกแบบ hobby หรือแบบ interest ว่าแบบจุดเริ่มต้นของการชอบ JIPP มาจากไหน ก็แบบพูดถึงเรื่องแบบที่โรงเรียนเรารู้จักเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าสนใจเรื่อง human behavior สนใจเรื่อง body language มากขึ้น ก็ทำให้เราสนใจ JIPP แล้วก็พูดถึงพวกประมาณว่าแบบpassion เราพูดถึงความ dedicate ของเราเราไปลองสอบหลายรอบเลย ถึงแม้ว่าคะแนนจะไม่สูงก็ตามเราก็ฝึกเรื่อยๆอะไรเงี้ย IELTS ก็ไปเก็บคะแนนให้ได้มากเท่าที่ทำได้อะไรประมาณเนี้ยก็เราก็ไปหมดเลย พอเสร็จปุ๊บประมาณ10นาทีเขาก็มีคำถามนิดหน่อยเพราะว่าปกติเขาจะมีคำถามพวกแบบประมาณแบบ strength and weakness ใช่ไหมเขาก็ให้อ่าน article อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราสรุปใจความ article ว่าเราได้อะไรจาก article นี้แล้วก็เราสามารถapply ตัว article อะในชีวิตประจำวันได้ยังไงใช่ไหมหลักๆก็แค่นี้แหละ เสร็จปุ๊บเราจำได้เลยว่าวันนั้นอะคือเราจะสัมภาษณ์เสร็จอะอาจารย์เขาก็บอกว่า I'm very impressed อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือเราแบบดีใจมากเว้ย ดีใจมากๆที่อาจารย์พูดประมาณเนี้ย มันทำให้เราแบบมีความมั่นใจมาก หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จอะเราก็แบบยิ้มกริ่มแล้วแบบอย่างน้อยเขาก็พูดอย่างนี้ ก็อาจจะมีโอกาสที่เราติดแหละอะไรประมาณเนี้ย ก็ถ้าพูดถึงวันประกาศผลใช่ไหมวันนั้นน่ะพี่อะตื่นเต้นมากก่อนที่เขาจะประกาศผลสอบอะจำได้ว่าตอนนั้นเป็นประมาณ 10 โมงที่เขาจะประกาศผลสอบเขาจะประกาศผลสอบผ่านไลน์กลุ่มของ JIPP อะแล้วทีเนี้ยตอนประมาณ9โมง58อะพี่แบบโคตรตื่นเต้นอะตอนนั้นแบบลุ้น ลุ้นมากๆแบบเชื่อจะติดปะวะอะไรอย่างเงี้ยพอส่งไฟล์มาตอน 10 โมงใช่ไหมปุ๊บเรารีบเข้าไลน์เลยแบบกดไฟล์ปุ๊บหาชื่อเฮ้ยมีชื่อเราอ่ะโคตรแบบดีใจมากอ่ะแบบพี่แบบดีใจมากอยู่กับเติมตอนนั้นแบบผมแบบใจฟูมาก พอแบบอยู่กับเตยเสร็จปุ๊บก็แบบไปเล่าเข้ามาในบ้านเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าเออติดแล้วนะแบบพ่อแม่ก็ดีใจด้วยมาก หลังจากนั้นก็เลยบอกคนที่บ้านทุกคนเลย แล้วก็บอกเพื่อนเพื่อนก็ดีใจด้วย แล้วก็หลังจากบอกทุกคนเสร็จก็มาบอกพี่สร้อยพี่สอนว่าแบบเออผมติดแล้วนะครับพี่สร้อยพี่เขาก็แบบหุยดีใจด้วยนะน้องปั๊บพี่เขาแบบดีใจกับเรามากเพราะว่าพี่เขาเห็นความพยายามของเราไงเราก็รู้สึกว่าแบบเออในที่สุดแบบ hard work ก็ pay off มาแล้วก็เลยดีใจมากที่แบบตัวเองติดอะไรเงี้ย สุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกขอบคุณทั้งพี่สร้อยแล้วก็พี่สอนนะครับ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเรียกว่าไงดี จุดเปลี่ยนชีวิตของผมแล้วกันในการเข้ามหาลัยรู้สึกดีใจมากที่พี่สองคนได้มามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผมในเรื่องการสอบเข้ามหาลัยหลักๆก็คือการสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ ก็พี่ทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนของผมเลยคนหนึ่งเอาจริงๆว่าพี่ทั้งสองคนเนี่ย nice มากๆแล้วก็คือเรามีอะไรเราก็พูดกับพี่เขาได้เลย ไม่ใช่ว่าแบบแค่เรื่องสอบสัมภาษณ์ใช่ไหมเรามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย พี่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลา อย่างตอนผมแรกๆที่เรียนกับพี่เขาใช่ไหมชั่วโมงแรกผมก็มีความเกรงไง พี่เขาก็ดูแบบ friendly มากทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเออ เราไม่จำเป็นต้องเกรงก็ได้ ในเมื่อพี่เขาแบบดูแบบ genuine ดู friendly กับเรามากขนาดเนี้ย ผมก็เลยโอเค งั้นโอเคงั้นเรามาคุยกันเปิดใจอะไรอย่างนี้ มีอะไรเล่าไปเลยครับ มีอะไรอยากบอกพี่เขาบอกได้เลย พี่เขา friendly แล้วก็พร้อมรับฟังเราเสมอเลยครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากครับที่คอยช่วยเหลือผมตลอดเวลา คอยช่วยเหลือคอยให้guideline คอยให้คำแนะนำ tips and trick ต่างๆ ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็ทำให้ทุกวันนี้ผมได้เป็นหนึ่งในนักเรียนของคณะจิตวิทยาอินเตอร์หรือ JIPP นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ